สวัสดีครับผม ที่นี่คือประเทศญี่ปุ่นนะครับผม บรรยากาศ ฝนตกครับ ออกมาซื้อของ นี่คือบรรยากาศทุ่งนาที่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศ ญี่ปุ่นทางชนบทนะครับ ไม่ได้อยู่ในเมือง อยู่ที่อำเภอโฮฟุ จังหวัดยามากุจิ นี่เขาชาวบ้านเขาก็จะทำสวน ปลูกข้าว ปลูกผัก มีต้นลูกพลัมครับ ลูกพลัม เป็นแถวเลยครับ ลูกพลัม นี่ข้าวกำลัง สวยครับ นาข้าวครับ อยู่ประเทศญี่ปุ่นก็เหมือนบ้านเราครับผม บรรยากาศทุ่งนาภูเขา โอ้โหลูกฮวก ลูกฮวกเพียบเลยครับฮวก วิ่งเต็มครับฮวก ฮวก ฮวกอะไรวะ หอยก็มีครับหอยเชอรี่ เห็นไหมครับเป็นไข่ครับ สีชมพู นะครับมีแต่ลูกฮวก ในนาข้าวไม่มีปลานะครับ ไม่มีปลาทุกชนิด ก็เคยเห็นแต่กบครับกบ มีลูกกบ ลูกออสนะครับ ออส แล้วก็มีหอย มีอยู่เท่านี้ครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา ออกมาซื้อกับข้าวครับ เสื้อกันฝน นี่ก็เป็นเวลาบ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆครับ ดูครับวิวภูเขา ภูเขา ภูเขามีแต่ภูเขาครับ ล้อมรอบภูเขา แล้วก็ฝนยังตกอยู่นะครับตก นี่มีพายุเข้าทั้งอาทิตย์แล้วครับ พายุเข้า ต้องออกมาซื้อกับข้าวตุนไว้ครับ ก็ซื้อครั้งหนึ่งก็ให้อยู่ได้มันอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ออก ถ้าซื้อมาเยอะแล้วมันจะบูด กินไม่ทันครับ ใส่ตู้เย็นไว้ บรรยากาศดีมากครับผม ฝนตกปรอยๆ ถ้ามีปลานี่คงมาปักเบ็ดแล้วนะครับ นี่เขาก็ฆ่าหอยอยู่นะครับเห็นยาฆ่าหอยครับ วางตามจุด นะครับยาฆ่าหอย เพียบครับหอยกิน ว่าจะเก็บไปต้มสักหน่อย ไม่ได้ครับสารพิษทั้งนั้น ดูครับอันนี้ยาฆ่าหอยเพียบครับ ล้นท่อ โอ้บ้านหลังนี้สวยมากครับ ปลูกทานตะวันด้วย ต้นไม้ ดอกไม้ทานตะวัน ข้างในก็จะเป็นแปลงผัก ปลูกมะเขือ พริก นี่ก็กำลังสุกแล้วเป็นต้นอะไรไม่รู้ โหยน่ากินว่ะ ครับพาชมบรรยากาศทุ่งนาครับ เหมือนบ้านเราเลยครับ ปลูกข้าว ญี่ปุ่นชนบทครับ อำเภอโฮฟุจังหวัดยามากุจิ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาหลังเขาประเทศญี่ปุ่น อยู่ที่ชนบท ก็ไม่ได้อยู่ในเมืองก็จะไม่วุ่นวายเท่าไหร่ครับเงียบ เงียบมากครับ นึกว่าถนนใหญ่ครับไม่ได้ขึ้นถนนใหญ่ครับ ก็ปั่นออกมาทุ่งนา ชมวิวบรรยากาศ เป็นถนนใหญ่ โรงนา นี่เป็นบ้าน อันนี้ถ้าเป็นคลองน้ำใหญ่ๆนี่มันจะมีปลา พวกปลาคาร์ฟปลา ตัวใหญ่ๆมันขึ้นมา อันนี้มันคลองเล็ก คลองมันเล็กมันจะไม่ขึ้น น้ำเยอะมากครับ ล้นคันนาเล็กๆ ทุ่งนาเทศญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวจะขึ้นถนนใหญ่แล้วครับผม เราจะกลับไป กลับห้อง ซื้อกับข้าวเพิ่งมาครับ ใส่เสื้อกันฝน นี่เป็นโรงนาแล้วก็บ้านนะ ที่ประเทศญี่ปุ่น ดีที่วันนี้ไม่มีลม ปกตินี้ลมโคตรแรงนะครับลมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ปั่นจักรยานนี่ล้มทันทีนะครับไปไม่ได้ หอยเชอรี่เยอะมากครับตัวเล็กๆตัดข้าวเขา กำลังตัดข้าวเพียบ ออสก็ยังมีอยู่ลูกออส นะตัดข้าวล้มเลย หอยเชอรี่น้อย ลูกออสเพียบ นี่ครับเป็นคลองระบบน้ำเขา เวลาฝนตกมามันก็ล้นลงคลอง คลองเล็กย่อยไปสู่คลองใหญ่ เนื้อกำลังไถนา ก็มีนกกระยาง รอกินตั๊กแตน ปูระบายน้ำที่นา ระบบน้ำ ข้ามถนนไปก็จะเป็นทุ่งนาอีกทุ่งนะครับ บรรยากาศเหมือนบ้านเราครับ เจอน้ำบาดาลเล็กๆเลยจะทำยังไงไม่รู้ นี่ครับ ตรงนี้ บาดาลน้อย โยกน้ำอันนี้ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ทีนี้ขึ้นถนนใหญ่แล้วครับ ข้ามมาอีกฝั่งเป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนานี่ก็ทุ่งนา บรรยากาศเหมือนบ้านเรามากครับผม นี่ก็พาชมบรรยากาศเก็บบรรยากาศที่ประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่จะเดินทางกลับไทยในปีหน้า เอาไว้ดู ยามคิดถึงครับ อันนี้น้ำท่วมสวนผัก โอ้ยมะเขือเครือแดงเต็มเลย อันนี้ไม่ใช่หนองน้ำครับนี่ เป็นทุ่งนาน้ำท่วม ทุ่งนา นา ต้นข้าวต้นไม่ใหญ่ไม่สูงครับต้น ประมาณระดับเข่า สูงระดับเข่าครับต้นข้าวที่ญี่ปุ่น ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว อันนี้ก็จะเข้าหมู่บ้านแล้ว พอมีศูนย์ซูซูกิเหมือนบ้านเราครับมีศูนย์ รถยนต์ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับบรรยากาศทุ่งนาแถวชนบทประเทศญี่ปุ่น เราปั่นจักรยานมาซื้อข้าว ซื้อกับข้าวตุนไว้ เวลาเลิกงานครับกินเวลาเลิกงานครับ ตอนเช้าก็กินโรงอาหาร ว่าขี้เกียจกิน ขี้เกียจลงมากิน ครับมีรถประจำทาง เป็นรถประจำทางนะเวลาเราจะนั่งไปไหนเราก็ขึ้นคันนี้ครับ แต่เราไม่ขึ้นครับเราปั่นจักรยานสะดวกกว่าไปไหนก็ได้ นี่คลองน้ำ นี่ต้นลูกพลับครับต้นลูกพลับ เคยเห็นต้นลูกพลับไหมครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับต้นลูกพลับต้นเล็กๆครับ ลูกพลับ อันนี้ก็ลูกพลับครับ ต้นลูกพลับ ที่รอไฟแดงครับ รอไฟแดง ไปเดินทางกันต่อ อันนี้ผมจะข้ามไปฝั่งซ้ายครับ เมื่อกี้ก็ลืม ข้ามไฟแดงไปฝั่งซ้าย เราจะไปยังไงวะ ไอ้รถไม่มี นี่ต้นลูกพลับต้นลูกพลับ ลูกดกไว้ครับลูกพลับต้นเล็ก ดูคลองน้ำน้ำเต็ม ของระบายน้ำครับ อันนี้ก็มีแต่พวกปลาคาร์ฟพวกปลากระบอกครับที่มันขึ้นมาทวนน้ำ ก็จะมีปลาช่อนปลาดุก ทะเล อันนี้น้ำจะใสเห็นตัวแล้วครับเวลาน้ำมันนิ่ง มันก็เลยรู้ว่ามีปลาอะไรในบ่อนี้บ้าง นี่ก็ไหลลงสู่ทะเลครับ ตรงไปนี่ก็เป็นทะเล อันกว้างใหญ่ไพศาล น้ำมูกจะไหลละ บรรยากาศ อันนี้คลองชนบท นี่น้ำมันจะขุ่นๆหน่อยมันไหล ออกจากบ้านคน อันนี้มีปลาเยอะอยู่ครับปลา โอ้ยมันวิ่งขึ้นมาเป็นคลื่นเลยครับ อยู่น้ำมันขุ่นไม่เห็น เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปให้ดู จับกินได้ครับถ้าอยากกินก็จับกินได้ครับแต่อย่าให้เขาเห็นครับน่าเกลียดเพราะว่าเขาไม่กิน คนญี่ปุ่นเขาไม่กิน เราก็แอบได้ใส่ กระเป๋าใส่ถุงปุ๋ย เพราะว่าคนเขาไม่นิยมกินปลาน้ำจืดอยู่แล้วครับเขากินปลาทะเลชอบกินพวกดิบๆซูชิอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่มีเมนูดับคาวเหมือนบ้านเราครับปลาน้ำจืดมันมีคาว เขาไม่ค่อยมีเมนู ของเรานี่มีเมนูหลายเมนูกินอร่อยอร่อย ข้ามฝั่งมาตรงนี้ก็เป็นทุ่งนา ซ้ายมือขวามือตรงขวามือนี่ก็จะเป็นทะเลแล้วครับ เนี่ย ตามคลองนี่ก็มีปลาหมดครับ ปลาเยอะครับ ฝั่งนี้ก็มีปลาครับ วันนี้ก็ว่าจะทำคลิปให้ดูมาตกปลาฝนก็ตกทั้งวันครับ ก็มาซื้อกับข้าวก็เข้าห้องพักผ่อน พรุ่งนี้วันจันทร์ก็ทำงานต่อ เข้ากะเช้า อันนี้ถนนสำหรับปั่นจักรยานครับ กว้างครับ 2 เลนครับ เอารถยนต์เข้ามาวิ่งได้สำหรับปั่นจักรยาน ใครอยากจะออกมาวิ่งออกกำลังกายก็บรรยากาศดีครับ วิ่งตอนเช้าๆจะวิ่งลงทะเลหรือว่าจะวิ่งขึ้นเขา ก็เลือกตามสบายครับ วิ่งขึ้นเขาจะขึ้นโนนหน่อยครับ ขาลงก็จะวิ่งเร็วหน่อยครับ ขาลงลงเขาโอเคครับ ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ ขอจบคลิป การชมบรรยากาศฝนตกทุ่งนาของประเทศญี่ปุ่น อำเภอโฮฟุ จังหวัดยามากุจิ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ซาโยนาระ